มันมากว่าต้องเป๊ะๆไม่มีใครทำเป๊ะๆได้แต่แรกอยู่แล้วครับ ได้แล้วครับหนึ่งด้านเรียบร้อย นะถ้าสังเกตดีๆมันก็จะมีเกินนิดๆหน่อยๆแต่อันนี้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราแก้ไขที่หลังได้ตอนขัดเก็บงาน ทีนี้ก็อีกข้างหนึ่ง อันนี้ก็มีเลยซะแล้ว ไม่เป็นไรครับค่อยๆเราค่อยๆแก้ไขได้ ไม่ตรงแนวนิดหน่อย อย่าไปซีเรียสว่ามันต้องเป๊ะๆทุกครั้งทุกอย่าง คิดซะว่าผิดแล้วแก้ไขได้จะดีกว่า ทีนี้พอเราได้แนวหลักแล้วเราก็เนี่ยเราจะย้ำลายง่ายขึ้นละครั้งแรกมันจะยากหน่อยฮะ จะยากหน่อย แต่เราได้อย่างนี้เราจะได้แล้วครับอีกนิดนึงนิดนึง เสร็จแล้วครับทั้งสองข้าง เรียบร้อย เห็นไหม ทีนี้ก็ย้ำลายด้านข้างย้ำลายเราก็จะย้ำนะครับแนวที่จะย้ำก็มีแนวนี้ เอาดินสอลากไว้ก่อนก็ได้ครับมันจะได้เห็นชัด จริงๆมันไม่จำเป็นต้องเขียนดินสอไว้ก็ได้ เนี่ยนะครับแต่ถ้าเราล่างไว้ด้วยเนี่ยมันก็ดีเราเนี่ยนะฮะตามแนวโค้งเลย มันจะทำให้เราดูง่ายว่าตรงนี้เราย้ำแล้วหรือเปล่า แต่จริงๆเรามีสีรองพื้นเรารองพื้นไปก่อนอยู่แล้วเนี่ยเราไม่ต้องล่างก็ได้ นะฮะตามแนวเราจะทำอย่างนี้ อันนี้มันมีของเดิมแนวเดิมแต่มันก็จะไม่ยากเท่าไหร่ ค่อยๆล่างครับเบาๆ ค่อยๆค่อยๆขูดไปเบาๆขูดทีละสั้นๆก็ได้หรือขูดทีละยาวๆได้แล้วแต่ความถนัดแล้วแต่ความชำนาญ นะฮะพอเราย้ำลายครั้งแรกแนวแรกเสร็จแล้วในลายการย้ำครั้งต่อไปนี่มันจะง่ายละ นะครับครั้งแรกเราก็เรียกว่าแทบจะขูดทีเดียวตลอดเส้นได้เลย นะครับนี่ เห็นไหมครับแนวนี้ที่เราย้ำลายไปแล้วเมื่อกี้เอง วิธีย้ำลายของผมถ้าผมโดยส่วนตัวผมแล้วเวลาย้ำลายถ้าเกิดเป็นลายยาวๆหรือเดินลายที่เป็นยาวๆผมจะใช้การขูดตามแนวนี้ แต่ทีนี้ในกรณีข้างบนนะครับจะเป็นแนวสั้นๆ ผม จะถนัดการดันมากกว่า อย่างนี้นะครับการดัน ค่อยๆดันใช้ด้านนี้ นะฮะด้านคมด้านนี้ฮะ มันจะเป็นเหมือนสิ่วมันจะดันเข้าไป ค่อยๆดัน นะครับมันก็จะค่อยๆกินเข้าไป ไม่ต้องออกแรงมาก ส่วนเรื่องการเกินแนวมันก็มีบ้างเราแก้ไขได้อันนี้ไม่ต้องซีเรียส แล้วก็มาย้ำข้างที่เหลือต่อ ย้ำด้านไหนดีด้านนี้ก่อน อันนี้ ด้านนี้จะไม่เหมือนเมื่อกี้คือผมจะออกแรงมากหน่อยแล้วก็เป็นเส้นสั้นๆจะแค่ไม่แค่ต่างกับ แนวเมื่อกี้ที่ผมย้ำลายคือจะย้ำยาวๆแล้วก็ย้ำหลายชั้นแต่ทีนี้ผมจะย้ำแบบ สั้นๆครับทีสั้นๆ แต่ว่าย้ำทีหลายชั้นไปเลย ย้ำทีหลายครั้งไปเลยย้ำสั้นๆ มันก็แล้วแต่ความถนัดกับแล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่จุดแล้วแต่เส้นนะครับมันไม่มีความแน่นอน แล้วก็ด้านนี้ทีนี้เป็นเส้นยาว ไม่ต้องออกแรงมากครับค่อยๆทำ ค่อยๆย้ำไป นะฮะมีเกินไปอีกแล้วไม่เป็นไรเมื่อกี้เผลอมือเกินไปนิดหนึ่ง นะครับ ก็จะเรียบร้อย เส้นยาวข้างหน้าที่ล่างเมื่อกี้กับเส้นด้านข้างนะฮะย้ำไปแล้ว ทีนี้เส้นในเส้นทีนี้เป็นเหลี่ยมๆเล็กๆในมุมนี้ มันจะมีลายเล็กๆอยู่3แถววิธีย้ำก็ ย้ำจากขอบเหมือนกันฮะ เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่กล้อง ย้ำที่สันเหมือนกันย้ำที่ขอบ แต่จริงมันก็ไม่จำเป็นต้องย้ำก็ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าต้องการแบบ ให้ลายเส้นมันเล็กๆคมๆก็ต้องย้ำ มันก็จะดูดีขึ้น ทำให้ชิ้นงานเราดูดีขึ้นเยอะ ใหม่ๆย้ำลายใหม่ๆมันจะไม่ค่อยถนัดนะแต่พอย้ำไปมากๆหลายๆทีแล้ว มันจะเคยชินในการใช้เครื่องมือกับในรูปแบบของเล่นลวดลายแบบต่างๆแล้วมันจะง่ายขึ้น ใหม่ๆผมก็ช้ากว่าจะได้แต่ละเส้นนี้โอ้โหแย่ ทีนี้มาย้ำอีกข้างนึงย้ำเหมือนกัน นะครับทีนี้ก็ย้ำ เห็นไหมมีเพิ่มด้านบนมา3เส้นที่เป็นเส้นด้านบนกับข้างล่างย้ำไปนิดนึง แล้วทีนี้เส้นตรงนี้ ดูนะครับ มันจะขึ้นมาถึงตรงนี้ไม่มันจะดูจุดที่ตรงนี้เลยจะดูไม่ดีเท่าไหร่นัก ก็คือผมต้องการที่จะเดินลายตามแนวสันด้านบนเนี้ยให้มันทะลุมาด้านหลัง ให้มาถึงแนวด้านหลังเลย จากด้านนี้นะฮะทะลุมาถึงด้านหลังมันจะได้มีมันจะเส้นมันจะได้จบไม่ขาดไม่หยุดกลางทาง ทีนี้เราก็ต้องล่างก่อนเหมือนการล่างให้แนวเส้น ให้วิ่งอยู่บนสัน มันจะมีแนวสันอยู่นิดหนึ่งเราให้วิ่งอยู่บนนั้นคาดตามทางมาเลย ค่อยๆล่างนะฮะครับ นั่นเส้นดินสออยู่นิดหนึ่ง เราเหมือนเดิมครับ ใช้อาร์ตไนท์ค่อยๆกรีด ตามเส้นดินสอ